สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โง่ลึกลับ
ภาพของแผนที่ที่เราคุ้นเคยกันดี คือเส้นแบ่งของดินแดนและอาณาจักรต่างๆ แต่ว่ามันมีแผนที่อีกฉบับหนึ่งครับ ที่ไม่ได้ขีดเขียนขึ้นบนแผ่นกระดาษ แต่มันเป็นแผนที่ที่อยู่ในหัวใจในความเชื่อของคนมาเป็นพันๆปี
เป็นแผนที่แห่งจิตวิญญาณ
ใช่ครับ แผนที่ที่บอกเล่าว่า โลกไม่ได้เป็นแค่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง แต่เป็นมณฑลแห่งจักรวาลที่มีศูนย์กลางอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ และที่นั่นมีทวีปหนึ่ง ซึ่งถูกตั้งชื่อตามต้นไม้แค่ต้นเดียว เป็นดินแดนที่ทำหน้าที่เหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกในตำนาน กับความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์
ดินแดนที่เรารู้จักกันในนามชมพูทวีปนั่นเองพอเราได้ยินคำว่าชมพูทวีปเนี่ย ภาพในหัวก็มักจะเป็นเรื่องราวในพุทธประวัติทันทีเลยนะคะ แต่จริง ๆ แล้วชื่อนี้มันมาจากไหนกันแน่คะ ฟังดูแล้วคงไม่ได้แปลว่าทวีปสีชมพูใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ อันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันบ่อยมากๆครับคำว่าชมพูในที่นี้เนี่ยมาจากภาษาสันสกฤตว่าจัมพู
ใช่ไหมคะ
ซึ่งหมายถึงต้นหว้าครับ
อ๋อ ต้นหว้า
ใช่ครับ ส่วนคำว่าทวีปหรือทวีปะ ก็หมายถึงเกาะหรือดินแดนที่ล้อมรอบด้วยน้ำ ดังนั้นชมพูทวีปจึงมีความหมายตรงตัวเลยว่า เกาะแห่งต้นหว้าครับ
การที่คนโบราณจะเอาชื่อต้นไม้ธรรมดาธรรมดา มาตั้งเป็นชื่อของดินแดนทั้งหมดนี่มันน่าคิดนะคะ แสดงว่าต้นหว้าในความเชื่อของเขาต้องมีความหมายพิเศษกว่าแค่เป็นพืชพันธุ์ทั่วไปแน่
ใช่เลยครับ ในโลกทัศนะของอินเดียโบราณเนี่ย ต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะต้นหว้ายักษ์ในตำนานนี้ ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของแกนโลก หรือที่เรียกว่า Axis Mundi
ๆ แก่โลก
ครับทำหน้าที่เป็นเสาหลักที่เชื่อมระหว่างสามภพ คือสวรรค์ โลกมนุษย์ แล้วก็บาดาลเข้าไว้ด้วยกัน การตั้งชื่อดินแดนทั้งทวีปตามต้นไม้ต้นเดียว จึงเหมือนเป็นการประกาศว่า ดินแดนแห่งนี้คือศูนย์กลางของชีวิต คือจุดที่ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดถือกำเนิดขึ้น
พอพูดถึงต้นไม้ที่เป็นแก่นกลางของโลกแบบนี้ มันทำให้จินตนาการไปไกลเลยค่ะ คงต้องมีเรื่องเล่าที่มาที่ไปของต้นหว้ายักษ์ต้นนี้โดยเฉพาะแน่
นี่ครับ เป็นภาพที่งดงามและยิ่งใหญ่มาก ในตำนานเล่าว่า ณใจกลางป่าหิมพานต์มีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าสระอโนดาต
ๆสะอโนดาต
ครับ น้ำในสระนี้จะเย็นอยู่ตลอดเวลาไม่เคยร้อนเลย เพราะมียอดเขาห้ายอดโค้งคำนับเข้าหากัน จนบดบังแสงอาทิตย์เอาไว้
โห
และริมฝั่งสระน้ำนี้เองครับ ที่เป็นที่ตั้งของต้นหว้ายักษ์นามว่าชมพูพฤกษ์ซึ่งใหญ่โตมโหฬารมาก แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปกว้างไกลถึง หนึ่งร้อยโยชน์
รอยโยชน์นี่มันไกลขนาดไหนกันคะเนี่ย แล้วที่เคยได้ยินเรื่องทองชมพูนุชนี่มาจากไหนคะ เกี่ยวกับต้นหว้านี้ด้วยหรือเปล่า
มาจากผลของต้นหว้านี่แหละครับ ในตำนานเล่าว่า เมื่อผลหว้าที่สุกเต็มที่ ซึ่งมีขนาดใหญ่เท่าหม้อดิน ตกลงมาจะเกิดเสียงดังกึกก้องไปทั่ว
ค่ะ
จากนั้นน้ำหวานจากผลหว้าก็จะไหลผสมกับน้ำในแม่น้ำที่ไหลออกมาจากสระอโนดาต แล้วด้วยความศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง น้ำหวานได้เปลี่ยนเม็ดทรายธรรมดาในแม่น้ำให้กลายเป็นทองคำที่บริสุทธิ์และมีค่าที่สุด ที่เรียกกันว่าทองชมพูนุชนี่แหละครับ
อ๋อ ที่มาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ สระอโนดาตนี้ยังเชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญอีกห้าสาย หรือปัญจมหานาที ที่ไหลไปหล่อเลี้ยงชีวิตทั่วทั้งทวีปอีกด้วย
ฟังดูเหมือนเป็นดินแดนศูนย์กลางของทุกสิ่งจริง ๆ นะคะ ทั้งความอุดมสมบูรณ์ ทั้งชีวิต แล้วในภาพใหญ่ของจักรวาลตามความเชื่อโบราณล่ะคะ ชมพูทวีปนี่อยู่ตรงไหน มันอยู่โดดเดี่ยวหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ใหญ่กว่านี้คะ
เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ใหญ่กว่ามากครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้เราอาจจะต้องลองวางกรอบความคิดเรื่องโลกกลมแบบวิทยาศาสตร์ที่เราคุ้นเคยลงชั่วคราว
แล้วมองแบบคนโบราณ
ใช่ครับ คือมองโลกเป็นระนาบแบนหรือมณฑลที่มีภูเขาทองคำขนาดมหึมา ชื่อเขาพระสุเมรุ ตั้งตระหง่านเป็นแกนกลางของจักรวาล ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรและทิวเขาอีกเจ็ดชั้น
ถ้าเขาพระสุเมรุเป็นแกนกลาง แล้วโลกของมนุษย์อยู่ตรงไหนในแผนที่นี้คะ
โลกของมนุษย์ก็คือมหาทวีปทั้งสี่ ที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุในสี่ทิศทางครับ เริ่มจากทิศตะวันออกคือ บุพวิเทหทวีปครับ มีรูปทรงเหมือนพระจันทร์ครึ่งซี่ ผู้คนที่นั่นมีใบหน้ารูปทรงเดียวกัน มีอายุยืนถึง เจ็ดร้อย ปี ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ก็สุขสบายจนขาดแรงผลักดันที่จะแสวงหาอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น
อืม แล้วทิศอื่นล่ะคะ
ทิศตะวันตกคืออมรโคยานทวีป มีรูปร่างกลมเหมือนพระจันทร์เต็มดวง มนุษย์ที่นี่มีใบหน้ากลม อายุ ห้าร้อย ปี ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับการเลี้ยงปศุสัตว์
ส่วนทิศเหนือ
ทิศเหนือคือทวีปที่น่าสนใจที่สุดครับ ชื่อว่าอุตรกุรุทวีป
ชื่อนี้เคยได้ยินบ่อยๆ ค่ะ
ครับ มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่นี่คือดินแดนในอุดมคติ หรือยูโทเปียของจริงเลย มนุษย์อายุยืนถึง หนึ่งพัน ปี มีต้นกัลปพฤกษ์ที่สามารถบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการได้ ไม่ต้องทำงาน ไม่มีความเป็นเจ้าของ ไม่มีความทุกข์ใดๆเลย
โห อายุยืนเป็นพันปี มีต้นไม้สารพัดนึกอีก ฟังดูเหมือนเป็นสวรรค์บนดินเลยนะคะ แต่การที่บอกว่าดินแดนที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้กลับเป็นทางตันทางจิตวิญญาณนี่มันลึกซึ้งมากเลยค่ะ เหมือนกับปรัชญานี้กำลังจะบอกเราว่าความลำบากหรือความทุกข์มันไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของชีวิต แต่มันจำเป็นต่อการเติบโต
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ เพราะความสุขสบายที่มากเกินไปนี่เอง ที่ทำให้ชาวอุตรกุรุไม่เคยเห็นความทุกข์ จึงไม่สามารถเข้าใจสัจธรรมของชีวิตและบรรลุธรรมได้
ซึ่งก็เลยมาถึงทวีปสุดท้าย
ใช่ครับ ซึ่งนี่คือจุดที่ทำให้ทวีปสุดท้ายทางทิศใต้แตกต่างออกไป นั่นก็คือชมพูทวีปของเรา ซึ่งมีรูปร่างคล้ายเกวียน หรือสามเหลี่ยมที่กว้างทางทิศเหนือ แล้วค่อยๆ แคบลงทางทิศใต้
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าทึ่งมาก เพราะรูปร่างในตำนานมันดันไปตรงกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของคาบสมุทรอินเดีย จริง ๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลย มันเกือบจะเหมือนกับว่าคนโบราณเขารู้อะไรบางอย่าง หรือมีวิธีมองโลกที่ต่างจากเราไปเลย
เป็นความสอดคล้องกันที่น่าอัศจรรย์จริง ๆ ครับ และมันก็เชื่อมโยงไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดว่า
อะไรคือความพิเศษของชมพูทวีป
ใช่ครับ ทำไมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จึงต้องเลือกมาตรัสรู้ที่นี่เท่านั้น ในเมื่อทวีปอื่นก็มีมนุษย์อยู่เหมือนกัน
นั่นสิคะ ทำไมต้องเป็นที่นี่
คำตอบอยู่ในแนวคิดที่เรียกชมพูทวีปว่าเป็นกรรมาภูมิ หรือดินแดนแห่งการกระทำครับ
กรรมาภูมิ
ทุกข์ที่พอเหมาะพอดีที่สุด ไม่เหมือนสวรรค์ หรืออุตรากุรุทวีปที่สุขจนลืมตัว ประมาทไม่เห็นความจริงของชีวิต และก็ไม่เหมือนนรกที่ทุกข์ทรมานจนไม่มีสติปัญญาจะมาพิจารณาอะไรได้
เหมือนเป็นสภาวะที่พอดีมากๆ คือเห็นทุกข์จากความแก่ ความเจ็บ ความตาย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีแรงและสติปัญญาพอที่จะสู้ ไม่ได้สุขจนประมาทหรือทุกข์จนหมดหวัง เป็นเงื่อนไขที่ลงตัวที่สุดสำหรับการพัฒนาทางจิตวิญญาณ
ถูกต้องเลยครับ สภาวะที่เห็นทุกข์ แต่ก็มีศักยภาพที่จะพ้นทุกข์ได้ นี่คือหัวใจสำคัญ นอกจากนี้ในคัมภีร์ยังบอกด้วยว่า มนุษย์ในชมพูทวีปมีคุณสมบัติพิเศษอีก สาม ประการที่เหนือกว่าภพภูมิอื่น
มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง. คือสุรภาวะ คือความกล้าหาญที่จะทำตามปณิธานของตัวเองอย่างเด็ดเดี่ยว สอง. คือสติมันตะ คือมีสติปัญญาที่แหลมคม และความทรงจำที่ดีเยี่ยม และ สาม คือพรหมจริยวาทครับ คือมีศักยภาพที่จะประพฤติพรหมจรรย์เพื่อบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้
ซึ่งเป็นสิ่งที่แม้แต่เทวดาก็ยังปรารถนาจะลงมาเกิดที่นี่เพื่อบำเพ็ญบารมี
ใช่เลยครับ
พอพูดถึงศักยภาพของมนุษย์ที่นี่ มันก็ยิ่งทำให้สงสัยว่า แล้วดินแดนในตำนานนี้มันเชื่อมโยงกับสถานที่จริงในประวัติศาสตร์ได้ยังไงคะ เรามีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าคนในสมัยนั้น มองว่าชมพูทวีปคือแผ่นดินที่พวกเขาอาศัยอยู่จริง ๆ
มีหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดที่มายืนยันเรื่องนี้เลยครับ นั่นก็คือ จารึกของพระเจ้าอโศกมหาราช
อ๋อ พระเจ้าอาโศก
ครับ ในจารึกของพระองค์มีการใช้คำว่าจมบูตีพาสีซึ่งแปลว่าในชมพูทวีป เพื่ออ้างถึงอาณาจักรของพระองค์ที่แผ่ไพศาลไปเกือบทั่วทั้งอนุทวีปอินเดีย นี่คือการปักหมุดครั้งประวัติศาสตร์ ที่เปลี่ยนความหมายของชมพูทวีปจากดินแดนในจักรวาล มาเป็นอาณาเขตทางการเมืองที่มีอยู่จริงบนแผนที่โลก
แสดงว่าในยุคพุทธกาลหรือก่อนหน้านั้น ดินแดนที่เรียกว่าชมพูทวีปนี่ไม่ได้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน แต่เต็มไปด้วยแคว้นต่างๆ ที่มีอำนาจของตัวเอง ภาพการเมืองตอนนั้นมันเป็นยังไงคะ คงจะซับซ้อนน่าดู
ซับซ้อนและน่าตื่นเต้นมากครับ ช่วงเวลานั้น นักประวัติศาสตร์เรียกว่ายุค การปฏิวัติเมืองครั้งที่สอง เป็นช่วงที่สังคมในลุ่มแม่น้ำคงคา เปลี่ยนจากสังคมชนเผ่าเล็กๆ มารวมตัวกันเป็นรัฐใหญ่ ๆ ที่เรียกว่า มหาชนบท
มหาชนบท สิบหก แคว้น
ใช่ครับ ซึ่งมีทั้งหมด สิบหก แคว้น แต่ละแคว้นก็มีระบบการปกครอง วัฒนธรรม และความแข็งแกร่งทางทหารที่แตกต่างกันไป
ในบรรดา สิบหก แคว้นทั้งหมดนี้ ใครคือผู้เล่นคนสำคัญในสนามการเมืองตอนนั้นคะ
ถ้าจะพูดถึงมหาอำนาจตัวจริงในยุคนั้น ยังไงก็ต้องเริ่มที่แคว้นมคธครับ
มคธนี่ชื่อคุ้นหูที่สุดเลยค่ะ
ครับ ที่นี่คือรัฐอภิมหาอำนาจ มีเมืองหลวงคือราชคฤห์ซึ่งเป็นเมืองที่มีชัยภูมิดีเยี่ยม เพราะล้อมรอบด้วยภูเขาห้าลูก เหมือนป้อมปราการธรรมชาติ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มคธมีทรัพยากรเหล็กที่อุดมสมบูรณ์ทำให้สามารถผลิตอาวุธและเครื่องมือการเกษตรที่เหนือกว่าแคว้นอื่น
แล้วมีใครพอจะสู้กับมคธได้บ้างไหมคะ หรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งที่ไม่มีใครกล้าต่อกรเลย
มีคู่แข่งคนสำคัญอยู่ครับ นั่นก็คือแคว้นโกศล ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของมคธ มีเมืองสาวัตถีเป็นเมืองหลวง ซึ่งเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าประทับจำพรรษานานที่สุดถึง ยี่สิบห้า พรรษาเลยทีเดียว
อ๋อ ที่วัดเชตวัน
ใช่ครับ สองแคว้นนี้ขับเคี่ยวชิงความเป็นใหญ่กันมาตลอด นอกจากนี้ก็ยังมีแคว้นกาสีที่มีเมืองพาราณสีเป็นศูนย์กลาง ซึ่งแม้จะไม่ได้แข็งแกร่งทางการทหารเท่า แต่ก็เป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมที่เก่าแก่และสำคัญมาก โดยเฉพาะผ้าไหมและเครื่องหอม
แล้วนอกจากแคว้นที่มีกษัตริย์ปกครองแบบนี้ มีรูปแบบการปกครองอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ และนี่คือหนึ่งในแง่มุมที่น่าทึ่งที่สุดของยุคนั้น คือกลุ่มสมาพันธรัฐที่มีการปกครองคล้ายๆประชาธิปไตยในยุคโบราณ ที่โดดเด่นที่สุดก็คือ แคว้นวัชชีของเหล่ากษัตริย์ลิชวี
แคว้นวัชชีที่ปกครองด้วยอปริหารยธรรม
ใช่ครับ ปกครองด้วยระบบอปริหารยธรรม หรือสามัคคีธรรม ผ่านสภา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงยกย่องมากว่า เป็นแคว้นที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ด้วยกำลัง ตราบใดที่พวกเขายังคงยึดมั่นในความสามัคคี
แล้วระบอบที่แข็งแกร่งขนาดนี้ล่มสลายได้ยังไงคะ
ร่มสลายเพราะอุบายทางการเมืองที่แยบยลจากมคธครับ พระเจ้าอาชาติศัตรูต้องการจะยึดแคว้นวัชชี แต่ก็รู้ว่ารบซึ่งซึ่งหน้าไม่ชนะแน่นอน
ก็เลยต้องใช้เล่ห์กล
ใช่ครับ จึงส่งพราหมณ์ที่ปรึกษาชื่อวัสการพราหมณ์ แกล้งทำเป็นถูกเนรเทศ แล้วหนีไปขอความช่วยเหลือจากฝ่ายวัชชี เหล่ากษัตริย์ลิชวีก็หลงเชื่อ รับไว้เป็นอาจารย์สอนศิลปวิทยาให้กับราชกุมาร
แทรกซึมเข้าไปเลย
ครับ วัสการพราหมณ์ใช้เวลาถึง สาม ปี ค่อยๆ ยุแยงให้เหล่ากษัตริย์ลิชวีแตกความสามัคคีกันเอง พอเห็นว่าพวกเขาไม่ไว้วางใจกันแล้ว ก็ส่งสัญญาณให้กองทัพมคธบุกเข้ามายึดแคว้นวัชชีได้อย่างง่ายดาย
เป็นบทเรียนทางการเมืองที่น่าเศร้ามากเลยนะคะ เป็นเรื่องของการใช้สงครามจิตวิทยาทำลายจากภายในเลย
ใช่ครับ นอกจากกลุ่มพวกนี้แล้ว ยังมีกลุ่มที่เปรียบเสมือนประตูสู่อารยธรรมโลกภายนอกด้วย
อยู่แถบไหนคะ
คือ แคว้นคันธารา ทางตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในปากีสถานและอัฟกานิสถาน ที่นี่เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยตักศิลา ศูนย์กลางการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณ
เป็นจุดตัดของอารยธรรมเลยสินะคะ
ใช่ครับ เป็นจุดตัดของอารยธรรมอินเดีย เปอร์เซีย และกรีก ทำให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น ซึ่งต่อมาก็ได้ให้กำเนิดศิลปะพระพุทธรูปรูปคันธาระ หรือที่เรารู้จักกันว่าพระพุทธรูปหน้าฝรั่งนั่นเอง
ใกล้ๆกันก็มีแคว้นกัมโพชะที่มีชื่อเสียงเรื่องม้าพันธุ์ดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อยู่แถบเทือกเขาฮินดูกุช มีชื่อเสียงเรื่องม้าพันธุ์ดีที่สุดในโลก เป็นที่ต้องการของทุกแคว้นเลย
พอเห็นภาพความซับซ้อนของมหาชนบทแล้ว ยิ่งเข้าใจเลยว่าชมพูทวีปในประวัติศาสตร์มันมีชีวิตชีวาขนาดไหน แต่ทั้งหมดนั้นคือเรื่องราวเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน แล้วโลกทัศนะที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงวัฒนธรรมไทยของเราได้ยังไงคะ
เดินทางผ่านมาทางวรรณคดีชิ้นเอกของไทยเราเลยครับ นั่นก็คือ ไตรภูมิพระร่วง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระราชนิพนธ์ในพญาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัย
อ๋อ ไตรภูมิพระร่วงนี่เอง
ครับ วรรณคดีเรื่องนี้ได้รวบรวมและสังเคราะห์ความรู้เรื่องจักรวาลวิทยาจากคัมภีร์พุทธศาสนาเอาไว้ทั้งหมดทำให้โลกทัศน์แบบชมพูทวีปอย่างรากลึกลงในวัฒนธรรมไทยอย่างแนบแน่น และกลายเป็นต้นแบบของความคิด ความเชื่อ และศิลปะของเรามาอย่างยาวนาน
เราจะเห็นร่องรอยของจักรวาลวิทยาแบบนี้ได้จากที่ไหนบ้างคะในปัจจุบัน
เห็นได้ชัดเจนมากในสถาปัตยกรรมครับ การวางผังวัดหรือพระราชวังหลายแห่งในไทย ก็เป็นการจำลองแผนที่จักรวาลนี้ขึ้นมา
อย่างเช่นที่ไหนคะ
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับ พระปรางองค์พระธานที่สูงตระหง่านอยู่ตรงกลาง ก็เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ แล้วก็มีปรางเล็กๆทั้งสี่ทิศล้อมรอบอยู่ ซึ่งก็คือตัวแทนของมหาทวีปทั้งสี่นั่นเอง
โห นี่เคยไปวัดอรุณไม่รู้กี่ครั้ง แต่มองเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามอย่างเดียวเลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่า จริงๆ แล้วเรากำลังมองแผนที่จักรวาลสามมิติอยู่ มันเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสถานที่นั้นไปเลยนะคะ
ใช่ครับ มันซ่อนความหมายที่ลึกซึ้งเอาไว้ในโครงสร้างที่เราเห็นอยู่ทุกวัน
พอเราได้เดินทางตั้งแต่ความหมายของชื่อไปจนถึงจักรวาลในตำนาน และมาจบที่การเมืองจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของชมพูทวีปมันบอกอะไรกับเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งคะ
มันอาจจะบอกเราว่า บางทีสิ่งที่เราเคยคิดว่าเข้าใจ อาจมีมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ชมพูทวีปไม่ใช่แค่ชื่อของดินแดนในแผนที่โบราณ แต่มันคือมาตุภูมิแห่งจิตวิญญาณครับ
เป็นภาพสะท้อนของสภาวะความเป็นมนุษย์ของเราทุกคน
ใช่ครับ เป็นเหมือนสนามทดสอบที่ซึ่งความทุกข์และความสุขถูกผสมผสานกันอย่างลงตัว เพื่อเปิดโอกาสให้ชีวิตได้แสวงหาความจริงสูงสุด มันคือสถานที่ที่ให้เงื่อนไขที่ดีที่สุดสำหรับการตื่นรู้
แม้ทุกวันนี้ ชื่อชมพูทวีปจะเลือนหายไปจากแผนที่โลก ถูกแทนที่ด้วยชื่อประเทศต่างๆ แต่ในแผนที่ทางธรรมของชาวพุทธทั่วโลก ดินแดนแห่งนี้ก็ยังคงดำรงอยู่เสมอ ในฐานะดินแดนแห่งต้นหว้า แดนเกิดของพระพุทธองค์ และมาตุภูมิแห่งจิตวิญญาณที่ไม่เคยเสื่อมคลาย และมันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองด้วยว่า กรรมาภูมิของเราในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความสุขสบาย และความทุกข์ในรูปแบบใหม่ๆ เรากำลังใช้เงื่อนไขเหล่านี้เพื่อการตื่นรู้หรือเพื่อหลงทางกันแน่
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ